สวัสดีครับ อีสานพากินพาแซ่บเด้อพี่น้อง พาพี่พาน้องมากิน หน้ากากหมู หน้ากากหมูบักใหญ่เลยพี่น้อง หน้ากากหมู นึ่ง สมุนไพร มันที่จะยกให้พี่ให้น้องเบิ่ง เด้อพี่น้องโอ้ยจักสิยกได้มันใหญ่อีหลีเด้อพุ่นน่ะใหญ่เลยพี่น้องเออหน้ากากหมู มามามาพี่น้องสุขูสุคน มากินนำกันผู้อยู่ไกลอยู่ไกล หน้ากากหมูก็ใหญ่หลายเลย กินบ่มีเบิดดอกผู้เดียวนี่ <laughs> บักใหญ่เลย พุ่นน่ะเอ้ย พี่น้อง พุ่นที่ละพุ่นน่ะ เอ้ยพุ่นน่ะ กินบ่เบิดเลย แก้วก็ตำเองเด้อพี่น้องแก้วรสเด็ด ตำเองแก้ว ผักก็บ่มีหยัง หาผักก็บ่หลาย มีใบ มะระ กับหน่วยมันแหน่ 6-7 หน่วยเด้อพี่น้อง นี่ล่ะนี่เท่านี้ล่ะ มามาพี่น้องบัดนี้ ซอยได้บัดนี้กินนำกันเด้อพี่น้อง สู่คู่สู่คนผู้อยู่ไกลอยู่ไกล อีสานพากินพาแซ่บ ตอนใหญ่ๆโลด นึ่งสมุนไพรพี่น้อง นึ่งแต่เช้าพุ่นเอาออก ยังร้อนๆอยู่เด้อพี่น้องเลย มันร้อนอยู่ เพราะมันเอาออกจากอัน หม้อมาว่าหั่น มันก็ยังร้อนๆอยู่เนาะ ตอนใหญ่ๆโลดมันจั่งแซ่บ เอ้ยพุ่นน่ะเหลืออีกพุ่นหลายนึงพี่น้องกินบ่มีเบิด จะเป็นตอนใหญ่คัก มามาพี่น้อง มากินนำกันบัดนี้พุ่นน่ะตอนใหญ่ๆเลย กินโลดนี่พี่น้อง แซ่บหลายพี่น้อง โอ้ย คักๆๆ มีแต่ตอนใหญ่ๆเลยใส่ชิ้นใหญ่ๆโลด แซ่บหลาย ตัวนี้ บ่ขมเท่าตัวนี้เด้อพี่น้อง ตัวนี้ขมกว่า ยอดมันนี่ยอดผักไส้ขมกว่าที่ตัวนี้บ่ขมเท่า แซ่บหลาย แซ่บพี่น้องแซ่บ หูหลังมันหูหลังหมู โอ้ แซ่บหลาย เด้อพี่น้องเอ้ยผู้อยู่ไกลอยู่ไกล มากินกับอีสานพากินพาแซ่บเลย ย่างหูอ่อน นึ่งหูหมู อบสมุนไพร เอาพิษบอกถือ หน้ากากหมูเนาะ หน้ากากแบบง่าย หน้ากากหมู นึ่งหน้ากากหมูอบสมุนไพร มันจะรวมมันจะหูหมูอยู่เลย <laughs> ผมอยู่ไหนพี่น้อง ก็บอกเขาว่าหยอดผักใส่หยอดผักใส่ คักอยู่ โอ้ย คักหลาย ลองหูเบิ่งพี่น้องมาดิ ตัวนี้หูมัน โอ้ย อึบเอ้ย อึบ สวยตอนใหญ่ๆหน่อยมันจะกินแซ่บกินสาใจดี หูมันเลยพี่น้อง หู หน้ากาก หน้ากากแบบง่ายพุ่นนะ หน่วยก็มี ไว้ไม่ละ โอ้ยคักไอ้พี่น้อง มันเด้อพี่น้องผู้อยู่ไกลผู้อยู่ไกล มากินนำกันเด้อ หลายแห่ง กินนำกันก็บ่เบิด แจ่วก็ตำเองโอ้ย สุดยอดเลยแจ่ว โอ้ยพี่น้อง <laughs> ใหญ่คัก <laughs> พูดได้ เอ้ย นี่เข้าปากผมหมดเนี่ย ใส่คำหยอดมาละ ผมเหลือหยอดไปละ คักเลยพี่น้อง ขมนำเลย ขมดีกว่ากินหน่วย คักหลายพี่น้อง อย่ามันติดปาก ดังมัน แซ่บคักพี่น้องแซ่บคัก แซ่บอีหลี ชิ้นใหญ่ๆโอ้ยถึงใจแฮง ชิ้นใหญ่ๆมันยังแซ่บ คักหลายพี่น้อง มันละขมนำ โอ้ยจวดได้ เจียวเฮ็ดเองเนาะพริกบ่แม่น กำใส่พี่น้อง เว้ยพุ่นน่ะ มันบ่เผ็ดเด้อพี่น้อง พริก โอ้มันตำเลย ใหญ่เลยพี่น้อง ย่านเข้าปากบ่ล้ม <coughs> แต่ ขนาดปลาดอกยังจำนี่ <laughs> ทั้งไอ้พวก นั่นแหละ แกอยู่ก็แซ่บ โอ้ย โอ้ยคักๆพี่น้องครับ บ่เบิดพี่น้อง หูดังมันพี่น้อง หูดังหมู ชิมหูดังหมูก่อน แซ่บหลายพี่น้อง คักๆ โอ้ยบ่เบิดพี่น้อง หลายๆ ไปครึ่งหนึ่ง เออบ่ได้แล้วพี่น้องอิ่ม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้ออีสานพากินพาแซ่บ มื้อนี้ขอลาพี่ลาน้อง ขอกล่าวคำว่าสวัสดี สวัสดีครับ